ขนมจีบอร่อยกันค่ะ
แล้วก็อันนี้ยี่ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้สี่สิบค่ะอันนี้สามสิบ
อันนี้สี่
ก๋วยเตี๋ยวหลอด ขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ
ปูรวม
เยอะมากเลย วันนี้หมดไปเยอะหรือยังคะเนี่ย
หม้อหมดไปประมาณสามแถวแล้ว
สามแถวนะคะ
แต่
ปกติร้านขนมจีบกับ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวหลอดจะจอดอยู่ตรงหน้าปั๊มปตทนะคะ ตอนนี้เขาย้ายมาจอดตรงนี้ค่ะ ตรงก่อนขึ้นสะพานปทุมธานีหนึ่งนะคะ ยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ โหส้มเหรอคะน่ะ ส้มนะคะ นะคะ เป็นรถเข็น เป็นรถเข็น เป็นรถ เป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะคะ มีขายทุกวันนะคะ อร่อยเลยละค่ะ